กดตังโดยไม่ใช้บัตรนะครับสำหรับของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับเป็นยังไงบ้างอยากรู้ไปดูกันครับ อย่างแรกนะครับให้ทุกคนมาที่ตู้ เอ ที เอ็ม พร้อมกับโทรศัพท์มือถือนะครับในส่วนของขั้นตอนนะครับจะใช้ตู้ เอ ที เอ็ม กับมือถือนะครับแต่ให้เริ่มจากมือถือก่อนนะครับจากนั้นให้เราเข้ามาที่ด้านบนนะครับก็คือแอป เอส ซี บี Easy ครับคลิกไปหนึ่งครั้งจากนั้นก็ปลดล็อกโทรศัพท์ให้เรียบร้อยนะครับเลือกเมนูแรกนะครับซึ่งเป็นเมนูเกี่ยวกับธุรกรรมของฉันนะครับคลิกไปหนึ่งครั้งนะครับจากนั้นนะครับในส่วนของเมนูเองก็จะมีอยู่หลายเมนูด้วยกันนะครับให้เราเลือกบริเวณนี้นะครับเป็นการกดเงินโดยไม่ใช้บัตรครับคลิกไปหนึ่งครั้งครับจากนั้นนะครับให้เรากรอกรหัสผ่านที่เราล็อกแอปนะครับ พอล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในแอปก็จะถามว่าจะต้องการ กดเงินเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นตามระบบเองนะครับจะมีตั้งแต่หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อยนะครับไปจนถึงเราสามารถที่จะคีย์เองได้นะครับซึ่งสูงสุดอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะครับงั้นเราจะกดทดสอบที่สี่ร้อยบาทนะครับอ่ะเป็นการทดสอบนะครับจากนั้นกดตรวจสอบข้อมูลจำนวนเงินกับสิ่งที่เงินมีในบัญชีนะครับสอดคล้องกันนะครับ คลิกที่ ยืนยันพอกดยืนยันเสร็จนะครับเราก็จะได้ รหัสกดเงินมานะครับจากนั้นไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม ครับเลือกเมนูนี้นะครับการกดเงินโดยไม่ใช้บัตรจากนั้นนะครับมันก็จะมีสองฝั่งระหว่างกดเงินของธนาคารอื่นนะครับแต่เราใช้ของเอ่อไทยพาณิชย์นะครับอ่ะพอถึงขั้นตอนนี้เองนะครับให้กดมือถือที่เราเอ่อลงไว้กับธนาคารนะครับ ใส่เบอร์มือถือเรียบร้อยนะครับกดถูกต้องจากนั้นนะครับระบบก็จะบอกว่าเรากดเงินอะไรเท่าไหร่นะครับซึ่งเป็นจำนวนเงินที่ตรงกันนะครับกดถูกต้องเมื่อกดถูกต้องเสร็จแล้วนะครับนะให้กดรหัสที่เราได้มานะครับในมือถือใส่ช่องนี้นะครับกดไปเลยครับศูนย์ ศูนย์ สี่ โอเคใส่รหัสเรียบร้อยนะครับกดถูกต้องครับ จากนั้นนะครับรอตู้ดำเนินการนะครับ รับเงินเรียบร้อยครับครับสำหรับการกดเงินโดยไม่ใช้บัตรของธนาคารไทยพาณิชย์ก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปต่อไปนะครับจะพาไปแก้ปัญหาอะไรนะครับเดี๋ยวคอยติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ